คสช.กำชับเจ้าหน้าที่ปรับการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในเส้นทางสายหลักสายรองให้พร้อมสำหรับการส่งประชาชนกลับจากท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์ค่ะ ขณะที่มาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถในช่วง 7 วันสามารถยึดรถได้แล้ว 4,000 คันโดยเจ้าของรถก็สามารถไปรับรถคืนได้ในเวลาที่กำหนดค่ะ พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกคสช.ระบุว่าขณะนี้ประชาชนทยอยเดินทางกลับจากการท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์ทำให้การสัญจรในเส้นทางต่างๆหนาแน่นและคาดว่าจะหนาแน่นเพิ่มขึ้น โดยคสช.ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ปรับการดูแลจราจรให้ทันต่อสภาพการใช้ถนนทั้งสายหลักสายรองและทางลัดเพื่อให้เกิดความคล่องตัวควบคู่กับการใช้มาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถ สำหรับสถิติผู้กระทำผิดสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุในวันที่ 15 เมษายน 2559 พบผู้ใช้รถจักรยานยนต์กระทำผิด 30,599 ครั้ง และจำเป็นต้องยึดรถ 1,127 คัน ส่งดำเนินคดี 17,871 คน ส่วนรถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคลพบการกระทำความผิด 16,621 ครั้งยึดใบขับขี่ 707 คน ยึดรถยนต์ 425 คัน ส่งดำเนินคดี 11,354 คน รวม 7 วันยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถแล้ว 4,609 คัน โดยสถิติผู้ฝ่าฝืนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถในขณะนี้มีจำนวนมากอาจสืบเนื่องมาจากเทศกาลสงกรานต์ปีนี้มีผู้ใช้เส้นทางจำนวนมากและเจ้าหน้าที่เพิ่มจุดบริการและจุดตรวจมากขึ้นทำให้พบผู้ฝ่าฝืนมาตรการมากขึ้นซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ใช้ทั้งมาตรการทางนิติศาสตร์รัฐศาสตร์และสร้างความเข้าใจเพื่อส่งคนที่ดื่มกลับบ้านอย่างปลอดภัยพร้อมทั้งจัดสถานที่เก็บรักษารถที่ยึดไว้ตามมาตรการอย่างเหมาะสมและเจ้าของรถก็สามารถติดต่อขอรับคืนไว้ได้ตามเวลาที่กำหนดค่ะ